และในช่วงนี้ก็เลยอยากจะถามพี่อารีพันธ์นะคะ ให้เล่าถึงคุณธรรมความดีของคุณยายที่ให้ไว้กับลูกหลานได้สั่งสมบารมีกันอย่างตลอดรอดฝั่งนั้นมีอะไรบ้างคะ
คุณยายท่านเคยสอนนะคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าการที่เราจะสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจค่ะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้จักขยันอดทนประหยัดนะคะ มีระเบียบวินัยรักความสะอาดรักการประพฤติพรหมจรรย์
ค่ะ
มีความอ่อนน้อมนะคะ
อืม ค่ะ
มักน้อยสันโดษเนี่ยค่ะ คือคุณธรรมที่คุณยายบอกว่าเราควรจะมีอะค่ะสำหรับนักสร้างบารมีนะคะ
ค่ะ อืม อย่างฟังแล้วก็ต้องบอกว่าคุณธรรมของคุณยายนั้นเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ นั้นต้องให้พี่อารีพันธ์ช่วยยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งค่ะ ในเรื่องของความขยันอดทนสะอาดอ่อนน้อมของคุณยายนั้นมีอะไรบ้างคะ
คุณยายท่านขยันมากค่ะ คือตั้งแต่เกิดมานี้ยังไม่เคยเห็นใครขยันเท่าคุณยายเลยนะคะ
ค่ะ
คุณยายขยันสม่ำเสมออะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักความสะอาดมากอะค่ะ แบบคุณยายสะอาดเนี่ยนะคะ อืม ไม่ใช่สะอาดแต่เฉพาะข้างนอกอะนะคะ
ค่ะ
คือมันบ่งถึงความสะอาดภายในจิตใจของคุณยายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณยาย เวลาคุณยายทำความสะอาดนะคะ คุณยายจะสะอาดรอบทิศเลยอะนะคะ เช่นว่าเวลาคุณยายจะเช็ดโต๊ะเนี่ยนะคะ คุณยายก็จะเช็ดทั้งข้างบน ข้างในโต๊ะ ใต้โต๊ะ ขาโต๊ะอะค่ะ จะไม่มีฝุ่นเลย แล้วคุณยายก็จะขยันทำอยู่สม่ำเสมอนะคะ
อื ม
จะไม่ปล่อยให้ฝุ่นขึ้นเลยอะค่ะ หรือว่าเวลาที่คุณยายพาไปทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุณยายก็จะล้วงคออาหารแบบล้วงลึกเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ทำให้ดูอะค่ะ
<chuckles>
คือคุณธรรมที่คุณยายสอนไว้เนี่ยนะคะ
อืม
คุณยายจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นอุปนิสัยเป็นสิ่งที่คุณยายทำเอง
ค่ะ
สอนด้วยการทำให้ดูงั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณยายท่านบอกว่าที่ทำให้สะอาดเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรมอะค่ะ เวลาเราจะเข้ากลางเนี่ยนะคะ เข้าไปในกลางกายก็จะเข้าได้คล่องอะค่ะ ญาณรู้ก็จะชัดเจน เพราะว่าความสะอาดของใจเราอะค่ะ มีผลต่อเนื่องถึงความสะอาดภายนอกด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณยายเป็นคนที่มีความอดทนมากนะคะ มีความขยันอดทนนี่มันจะเป็นความเพียรออกมาด้วยอะค่ะ ท่านบอกว่าเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เอ่อ ให้ตั้งใจทำค่ะ เช่นท่านบอกว่าพื้นที่หน้ากุฏิท่านเนี่ยค่ะ มีตะไคร่น้ำเนี่ยนะคะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าเราถูมันทุกวันขัดมันทุกวันเนี่ย มันก็จะสะอาด วันแรกมันอาจจะไม่สะอาดก็ทำมันทุกวัน
ค่ะ
เหมือนเหล็กอะค่ะ ท่านบอกว่าเขายังฝนเป็นฝนจากทั่งอะค่ะ ที่เป็นแท่งเหล็กนะคะ จนกระทั่งเป็นเข็มได้
ค่ะ
ก็เพราะความขยันความอดทนความเพียรเนี่ยค่ะ
อืม
ใครจะมาว่าท่านก็ตามเนี่ยนะคะ ท่านปล่อยให้เขาว่า แต่ท่านจะหลับตาแล้วก็ดิ่งธรรมะเข้าไปข้างในอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ในเรื่องของความอ่อนน้อมคุณยาย
ความอ่อนน้อมเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะประทับใจมากที่ได้พบท่านนะคะ
ค่ะ
คือพอแรกพบท่าน ท่านจะยกมือไหว้เราก่อนเลยไม่ว่า
อืม
เราจะเป็นเด็กกว่าท่านก็ตามอะนะคะ ท่านจะยกมือสวัสดีก่อนเลยอะค่ะ แล้วคุณยายก็จะสอนว่า เวลาที่คุณยายจะอยู่บ้านใครจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ ยายจะวางตัวอ่อนน้อมเหมือนกับผ้าคีริ้วเช็ดเท้าอะค่ะ
ค่ะ อืม
ใครที่จะเช็ดเท้าให้สะอาดเนี่ยก็มาเหยียบผ้าคีริ้วเนี่ยนะคะ เช็ดให้สะอาดเลย ยายบอกว่าใจของยายหรือยายก็จะทำตัวแบบเหมือนผ้าคีริ้วเช็ดเท้าอย่างนี้ แล้วท่านก็บอกว่าบุญจากการที่เราอ่อนน้อมเนี่ยก็จะทำให้เราเด่นขึ้นมาเองเลยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะอ่อนน้อมต่อทุกคนนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง เอ่อ เคยพาท่านไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะคะ คนยามอะค่ะที่อยู่หน้าโรงพยาบาลจะเปิดประตูรถให้อะนะคะ
ค่ะ
ท่านพอเปิดประตูรถเสร็จท่านก็ยกมือไหว้นะคะ พอไปเจอพยาบาลนะคะ พยาบาลจะนำท่านไปตรวจสุขภาพนะคะ นั่งรถเข็นไปเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ยายก็จะยกมือไหว้พยาบาลอะนะคะ แล้วบอกว่าคุณสงสารยายนะ ยายเป็นคนแก่นะ
<chuckles>
เงี้ยค่ะ
น่ารักมาก ๆเลย
ค่ะคุณยายจะอ่อนน้อมต่อทุกคนน่ะค่ะ เพราะไม่เคยวาง
ค่ะ
คือความที่ท่านมีคุณธรรมมากนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยที่จะแสดงตัวว่า เอ่อ คุณยายเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงนะ จะไม่บอก ไม่อวดตัวเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
จะเป็นเหมือนกับผู้สูงอายุปกติทั่ว ๆ ไปที่บางคนที่ไม่เคยรู้จักคุณยายก็จะไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร
ค่ะ
แต่ผู้ที่มีปัญญานะคะ หรือผู้ที่ช่างสังเกตจะเห็นแววตาของคุณยายค่ะ
ค่ะ
ที่ต่างจากผู้สูงอายุทั่ว ๆ ไปอะค่ะ เพราะแววตาของคุณยายเป็นแววตาที่มีประกาย มีพลัง แล้วก็
ค่ะ
มีความแจ่มใส มีพลังมาก ๆ อยู่ใน
อืม
ดวงตาของท่านน่ะค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญคุณยายเป็นผู้ที่มีความเรียบง่าย กินง่าย อยู่ง่าย คือเป็นยังไงคะ?
ค่ะ คือคุณยายท่านจะเป็น อืม คนที่เลี้ยงง่ายมากเลยอะนะคะ
ค่ะ
เวลาที่ญาติโยมนำอาหารมาถวายอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็ตามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะจืดจะเค็มเงี้ยนะคะ คุณยายฉันอาหารแบบปกติหน้าตาเฉย
อืม
ๆ แบบเหมือน ๆ กันเลยอะค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยบ่นอะไรเลย นอกจากเราไปแอบชิมตอนที่ท่านฉันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า โอ้โฮ มันไม่อร่อยเลยอะค่ะ
อื
ท่านจะบอกว่ายายทานเนี่ยเพื่อที่จะให้มีกำลัง
ม ค่ะ
แล้วก็เอาไว้ เอากำลังเนี่ยมาไว้ใช้สร้างบารมีอะค่ะ ใจท่านจะจดจ่ออยู่กับบุญตลอดเวลาเลยค่ะ ท่านถึงบอกว่าให้พวกเราทำใจให้บริสุทธิ์ค่ะ เพราะว่าความบริสุทธิ์ของเราเนี่ยจะช่วยทำให้เราสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่และได้บุญสะอาดอะค่ะ
อืม
ท่านจึงรักการนั่งสมาธิมากค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์อะค่ะ แล้วก็การนั่งธรรมะนี่เป็นสิ่งสำคัญมากในการสร้างบารมีค่ะ
ค่ะ
สำคัญเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของชีวิตเรา
อืม
แล้วคุณยายก็จะบอกว่ายายรักการปฏิบัติธรรมะนะ รักนั่งการ
ค่ะ
รักนั่งธรรมะ เวลายายมีปัญหาอะไรยายก็จะ เอ่อ ดิ่งธรรมะ แล้วก็จะไปดูว่าเราจะแก้ปัญหานั้นได้ยังไง พอนั่งธรรมะเสร็จก็จะมีปัญญาเกิดขึ้นสอนตัวเราเองอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือหลักที่สำคัญในการสร้างบารมีที่เราจะสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งอะค่ะ
อืม โอ้โฮ ต้องบอกว่าคุณธรรมของคุณยายนั้นมีมากมายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาด ความอดทน ความขยัน ความอ่อนน้อม ความเรียบง่าย กินง่ายนะคะ แต่ถ้าเราจะมองถึงข้อคิดหรือคำสอนที่คุณยายได้มอบไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ หรือว่าอาสาสมัครที่มาช่วยงานเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้นนะคะ คุณยายได้ให้ ให้ข้อคิดคำสอนอะไรไว้บ้างคะ
คุณยายท่านเคยบอกว่าพวกเราที่ตั้งใจเข้ามาวัดนะคะเราตั้งใจเข้ามาเพื่อสร้างความดีเพื่อมาเอาบุญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อมาทำประโยชน์ให้กับตัวเราเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเลยว่าเราจะตั้งทำความดีจนสุดชีวิตของเรา
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนแล้วอะนะคะ
ค่ะ
แล้วท่านบอกว่าเราคนเราเนี่ยจะดีเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่าคำชมของคนอื่นนะคะ เราจะแย่ก็ไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นเข้ามาว่าเรา
ค่ะ
จะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจเอาบุญให้เต็มที่เลย เพราะว่าถ้าหากเราไม่อดทนนะคะ
ค่ะ
ไม่ต่อสู้เนี่ยนะคะ เราก็จะไม่ได้บุญนะคะ การสร้างบารมีต้องต่อสู้ต้องอดทน ท่านบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะเอาเอาบุญติดตัวไปให้เต็มที่อะนะคะ ชาติต่อไปเราจะดีที่สุดเลยอะค่ะ เนื่องจากผลบุญที่เราทำไว้อะค่ะ เพราะฉะนั้นให้อดทนต่อสู้ ถ้าเราคิดสู้เราก็จะชนะนะคะ
อืม
ถ้าเราไม่สู้นะคะ เรายอมแพ้ มันก็จะแพ้ตั้งแต่ที่เราคิดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ตั้งใจที่จะเอาบุญให้เต็มที่ เพราะว่ามันเป็นของเราเอง ไม่มีใครทำให้ตัวเราเองได้อะนะคะ
ค่ะ อืม
ใครจะยังไงก็ตาม ให้เราสู้ด้วยบุญนะคะ แล้วก็ชนะด้วยบุญนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ แล้วคำสอนในแต่ละเล่มนะคะที่ได้เขียนไว้ มีการจดวันที่ไว้ทุกครั้งด้วย อันนี้ใครเป็นผู้บันทึกคะ
ต้องย้อนเริ่มตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นศูนย์พุทธจักรอะค่ะตอนนั้นเอ่อคุณยายเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ที่ศูนย์พุทธจักรเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบแปดอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นเด็กวัดอะนะคะ
ค่ะ
มีอยู่กันไม่มาก ปกติคุณยายธรรมชาติของท่านจะเป็นบุคคลที่พูดน้อยอะค่ะ เวลาที่คุณยายพูดแต่ละคำพูดออกมาเนี่ยนะคะ เป็นคำพูดที่มีคุณค่าเหมือนกับเป็นถ้อยเพชรถ้อยพลอยเลยอะค่ะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดอะนะคะ เด็กวัดทั้งหลายที่อยู่ใกล้ๆ เราจะเงี่ยหูฟังกันเลยนะคะ แล้วก็พยายามจำทุกถ้อยคำของคุณยายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอกลับไปที่บ้านหรือไปที่พักก็จะจดเก็บไว้อะค่ะใครจดอะไรได้บ้างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลายมาเป็นคำสอนของคุณยายปัจจุบันนี้อะค่ะ
อืม แล้วก็จดบันทึกไว้ทุกครั้งเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ และในฐานะที่พี่อารีพันธ์เป็นผู้ที่อุปัฏฐากแล้วก็ใกล้ชิดกับคุณยายมาโดยตลอดนะคะ มีธรรมคำสอนหรือข้อคิดอะไรของคุณยายที่พี่อารีพันธ์ประทับใจมากที่สุดคะ
ก็คุณยายจะรักการนั่งธรรมะมากเลยค่ะ
ค่ะ
คุณยายบอกว่าคุณยายสร้างวัดพระธรรมกายขึ้นมาได้เนี่ยด้วยการหลับตาค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยนะคะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ยายบอกว่านั่งธรรมะนี่เป็นบุญละเอียดนะคะ เป็นบุญที่มากอะค่ะ ไม่ว่าเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตาม คุณยายจะนั่งธรรมะอะค่ะ งั้นการนั่งธรรมะจึงเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของตัวเราเองอะค่ะ
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่อารีพันธ์มีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากไปถึงลูกหลานของคุณยายทั่วโลกที่กำลังรับชมรายการ ดี เอ็ม ซี Music อยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
สิ่งที่อยากจะฝากให้ลูก ลูกหลวงพ่อหลานคุณยายทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าคุณยายท่านบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่หลวงพ่อและคุณยายเนี่ยได้มารู้เห็น เอ่อ สิ่งใดที่เป็นบุญ สิ่งใดที่เป็นบาปมาถึงอู่แห่งทะเลบุญเลยนะคะ
ค่ะ
นั้นท่านเป็นเนื้อนาบุญของเราอะค่ะ ท่านบอกว่าขนาดยายเองยายยังแก้ไขข้อบกพร่องทุกอย่างเอาแต่บุญอย่างเดียวที่จะติดตัวไปนะคะ
ค่ะ
เป็นผังสำเร็จที่จะเป็นสิ่งที่ดีๆล้วนๆติดตัวไปภพชาติต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ดีอยากจะแก้ไขไม่ให้มีสิ่งที่ไม่ดีติดตัวคุณยายเลย ยายจึงสร้างความดีอย่างสุดชีวิตเลยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวเราก็จะละโลกไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ลูกพระธรรมหลานคุณยายทั่วโลกอะนะคะ อดทนแล้วก็ตั้งใจสร้างความดีให้สุดชีวิตอย่างที่คุณยายท่านได้ทำอะค่ะ เพราะว่าเมื่อเราละโลกไปแล้วเนี่ยคะ เราจะภาคภูมิใจกับ เอ่อ สิ่งที่เราได้ทำไว้ในขณะที่เราเป็นมนุษย์อดทนต่อสู้เพื่อที่จะสร้างความดีให้เต็มที่นะคะ และการที่จะพ้นวิบากกรรมมีอยู่อย่างเดียวคือการเข้าถึงพระธรรมกาย ขอให้ทุกท่านที่เป็นลูกพระธรรมหลานคุณยายเข้าถึงพระธรรมกายทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ